ให้กับหน่วยงานที่ได้ร่วมขบวน เครื่องสักการะขบวนถัดไปขบวนสัตภัณฑ์เรียนเชิญผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าครับเรียนเชิญครับ ขบวนสัตภัณฑ์ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ
ลำดับต่อไปขบวนหีบธรรมครับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนาครับ ขบวนหีบธรรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา
วันพุธพฤหัสศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
และ ขบวนสุดท้าย
งานหลวงพ่อเกษม
ขบวนเครื่องสูงทั้งสองชุดครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝาย
ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกงานบุญตามรอยศรัทธา
เรียนเชิญขบวนเครื่องสูงจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝายเรียนเชิญคณะผู้บริหารครับ
ประจำปีสองห้าหกเจ็ด
ในโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านตวงรัตน์โลสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้กรุณามอบกิตติบัตรครับและในโอกาสนี้ครับขออนุญาตท่านประธานในพิธีครับและหัวหน้าส่วนราชการชั้นผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับได้กรุณาร่วมบันทึกภาพพร้อมกันกับทั้ง ยี่สิบห้า หน่วยงานบริเวณด้านหน้าเวทีครับขอเรียนเชิญท่านชุติเดช มีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับท่านณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางเรียนเชิญท่านไพโรจน์โลกสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดลำปางและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านดรพินิจจันทรสุรินทร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านสสนะครับทั้งสามเขตในจังหวัดลำปางครับท่านนายกตรงรัฐโลกสุนทรท่านกฤษณพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงถนนก่อนนะครับ
ท่านประกรณ์กันนวลีท่านปลัดจังหวัดลำปางขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำปางครับท่านผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางท่านอัยการจังหวัดลำปางครับขอเรียนเชิญครับเจ้าศรีรัตน์ณลำปางครับเจ้ากาญจนาประชาพิพัฒน์ครับขอเรียนเชิญท่านทั้งสองด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวค่อยเข้ามาเนาะ ตอนนี้คนเยอะอยู่นะครับ
และขอเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิไตรรัตน์เขมกะภิกขุด้วยครับขอเรียนเชิญครับทางด้านประธานและก็ท่านผู้แทนนะครับขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการชั้นผู้ใหญ่ทุกทุกท่านท่านคลังจังหวัดลำปางด้วยครับขอเรียนเชิญครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกทุกท่านในเขตอำเภอเมืองลำปางครับได้ร่วมบันทึกภาพพร้อมกันกับทั้ง
ลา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 
ยี่สิบห้า หน่วยงาน ยี่สิบห้าขบวน
โอเค เราจะมาดูข้างหน้ากันนะฮะ ก็จะเยอะประมาณเนี้ยเนาะ โอเคนะครับ เฮ้ยโทษครับ เฮ้ยมันจะเป็นไงนะ พี่เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งใส่ ผมขอชิมรสเพียวๆก่อน
ได้ อันนี้
แบบว่ามีช้อนไหมมีช้อนไหม
ไม่มีเลย
อ้าวแล้วเอาเอาตักกินยังไงอะ
หรือยอ
อ๋อเหรอยอ
ใช่เพราะว่า ยกเหนียว
อืม
แตกในปาก
ข้างในมันจะ
แตก
เป็นน้ำ
ใช่แต่ว่าถ้ากินกับนม
ถ้ามันโดนน้ำมันจะแข็ง
ใช่แต่แล้วพอเข้าปากอ่อนเลย
เหมือนลูกตาลเลย
ใช่ <laughs> เขาบอกเขาบอกเป็นไอ้เหมือนลูกตาลลอยแก้วปะที่อันนี้ปะ
ต้นตาลอะ ลูก ลูกตาลเลยอะลูกตาลด้านในมันจะเป็นน้ำ
อ่าอ่าใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวลองกินกับนมดูอาจจะ
อืม
กินเลยไหม
ปึ๊บปึ๊บ ครับ ปรึบ ชาใบไผ่ เหมือนแมงกะพรุนเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวทีละอันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามกุหลาบ หนึ่งสองสาม ถ่ายอยู่ร้านเดียวเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ที่ที่เหลือถ่ายงานหลวงพ่อเกษมหมด แต่พอดีมาซื้อของพี่มันแปลกไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแปลกดีแปลกดี
ไม่เคยเห็น แต่แต่เห็นเขาทำใน TikTok
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ปี้ชอบ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้มาดู ขอบคุณมากนะคะที่ ยังไงก็บอกกันได้เด้อ
แต่ไผ่สวยเนาะ มันมันกลมใหญ่ดีไผ่อ่ะ
ค่ะใช่
อ๋อเราก็แค่บีบใหญ่ขึ้นบีบ
อันนี้จะเป็นอ่าอัดมาสำเร็จ
อ๋ออัดสำเร็จเลย
ใช่เพราะว่ามันลูกใหญ่มันจะยากค่ะ
อ๋อทำยาก แสดงมันเป็นลูกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
อย่างนี้เราอัดใส่ตรงนี้มาเวลามัน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวมาชิมดู
ได้ค่ะลองกินกับนมดูนมหอมไหม
โอ้นมก็หอม
เป็นนมสดของพี่
อ๋อ
เส้น เขาเรียกว่าสอง
อืมอืม
หมอเส้นอยู่นี่จ๋า เออแม่ยังไม่ทำคลินิกแม่ยังไม่เปิดหรอก
เหมือนลอยอยู่บนสวรรค์
โอ้ เดี๋ยวก็เกิดแล้วค่ะ
อือหือ
ตอนนี้นี่เป็นเจ้าแรกแอบมาอยู่ในก็เกิดแล้ว มันพุ่งออกมาแหมว่ายังจะคุ้นเพิ่ม
อ๋อกุหลาบก็กลิ่นกุหลาบเลย
อ่าใช่ค่ะชามหลัง
แต่กลิ่นสตรอเบอรี่หอม
ไอ้ทำเพื่อเด็กเขากินกินได้ด้วยอะค่ะตัวนี้ถ้าเด็กกินมันจะแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ยมีสองอย่างที่เด็กกินได้
อืม ไผ่ก็กลิ่นแรงเหรอ
มันก็ชอบแต่ว่าส่วนมากเด็กเด็กเขาไม่ชอบแบบกินอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ค่ะเวลาเด็กใช่ใช่ไหมใช่ค่ะ
เออมันเหมือนน้ำหอม
ผู้ใหญ่เราจะชอบเพราะมันกินแล้วมันสดชื่นนะคะกินไข่อะ
ครับสุดยอด อืม เดี๋ยวค่อยมากินไผ่
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
ครึ่งอะไร
ครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
อะไร
<laughs> นึกว่าครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
ขอบคุณนะคะพี่
<laughs> ครับ โอ้ยสวย ถ่ายกัน ถ่ายรวมนี่ ไป โอเค เดี๋ยวจะลองไปไหว้หลวงพ่อเกษมดูนะครับ กลับอย่างนี้ดูก่อน
ภาษาคนเอาไว้
ลองการุณนึกว่าสร้างคนเอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้ผู้ นอน
อืม
คนโสดหน่อยเร็ว สักครู่นะคะคุณพี่ถ้าลุงจะมากเดี๋ยวสักครู่จัดให้นะคะ
บัว
ดอกบัวนะคะ
ครับ
สีเดียวเลยเจ้า
ครับ ครับ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ นึกว่าครึ่งคนครึ่งนางฟ้า ไป